ปรัชญา ศรัทธา คติ ความเชื่อ กับ Belief Channel สรุปดวงชะตา สิบสอง นักษัตรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีมะแม ปีนี้ชง ดวงตกสุดๆในรอบ สิบสอง ปี การงานเจออุปสรรคแก้ไขยาก ผู้ใหญ่ที่เคยให้การสนับสนุนช่วยเหลือไม่สนใจ พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่จากไป เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดีครั้งใหญ่ ดวงชะตาโดยรวมและก็คำแนะนำของผู้ที่เกิดปีมะแมครับ ในปีนี้เนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ในเรื่องของการพูดจาการแสดงออก เพราะจะทำให้ไปกระทบกับผู้ใหญ่หรือว่าผู้มีอำนาจ หรือเจ้านายได้ง่ายเลยนะครับ มีโอกาสเสียหายเรื่องการงานชื่อเสียง ปีนี้เนี่ยปัญหาจะแก้ไม่ได้เลยนะครับ ยากมาก คิดไม่ตก สมองไม่ปลอดโปร่ง การเจรจาการเซ็นสัญญาก็จะมีปัญหา จะถูกลงโทษ ฟ้องร้อง คดีความนะครับ จะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์กับพรรคพวกเพื่อนฝูง จะไม่ช่วยเหลือสนับสนุน ผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจที่เคยช่วยเหลือก็จะตีจากไปนะ ต้องพึ่งตัวเองเป็นหลัก ต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับ ต้องมีสติมากๆสำหรับปีนี้ครับ